มอไซค์พังหมดเลยจอดท่วมมอไซค์ ที่นอนไหลน้ำมอไซค์พังจอด ตกหนักไหมมอ
โห ขยะเพียบเลยนะ
ตกหนักเลยนะ
โหรองเท้าคนก็ลอยตามมา
ด้านเนี้ยพังเลย ห้องเก่าเราท่วมไปแล้วแบบเนี้ย
มันจะมีคนดูไหมจะมี โหเปิดประตูมาน้ำเข้ารถแน่เลย
เข้าล็อกรถเราสูง
มัน มีทะเลเห็นมีทะเลส่วนตัว
เก่งก็เข้าอยู่รถเราสูงไม่เป็นไรไม่ถึงประตูหรอก
เหมือนทะเล
ยังไม่ท่วมล้อรถเลย
มันมีทะเลสองตัวเอ้ย ของ มีทะเลส่วนตัว มาก
เก่งก็ท่วมอยู่เก่ง มอไซค์มันยังไปได้เลย
ใช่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  ไม่ทันแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
รถนั้นต่ำกว่าเรายังไม่ ถึงล้อเลย
โอ้ ท่วมเยอะมาก
ท่วมตรงตลาดนี่แหละตรงนู้นไม่ท่วมแล้ว ขึ้นหมาดินน้ำมัน
ไหนอะ หมาเล่นน้ำ
นั่นไง นั่นไง
โอ้โห หมาเล่นน้ำ
เออหมาเล่นน้ำ ดอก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 
เนี่ยท่วมในตลาดแล้วมีท่วมท่วมเนี่ย
เออ
แต่บางทีโอ้โหนี่ไงปั้นจบไป ตรงนี้มันจะอาจ